เข้ามาในป่าลึกกว่าที่คิด เสียงอะไรนะ โอ้โห เสือจริงๆ ใจเย็นๆ อย่าออกเสียง มันยังไม่เห็นเรา ค่อยๆถอย ค่อยๆเกือบไปแล้วเสือมันตามมาแล้ว ต้องขึ้นต้นไม้ขึ้น โอ้ยใกล้ไปแล้วเกือบไม่รอด ดีที่ปีนทันถ้าไม่มีต้นไม้นี่คงจบแน่เราเราก็วิ่งหนีไป
เชิญนายพรานเลยพี่ ครับ ผมขอติดตามไปด้วย
ได้ไหม ได้สิตามมาเลย
ตอนกลางคืนมานายพราน ก็ถามว่าหนีอะไรมา เราก็บอกว่าหนีเสือมาสองตัว เสือสมิง
เสือสมิงที่แกว่า เป็นเสือสมิงตากับหลาน แถวนี้ใครๆก็รู้
เหมือนเห็นคนอยู่ข้างหน้ากลางป่าแบบเนี้ยเขาอยู่กันได้ยังไง
ค่ำแล้วนะ
ลุงตาลมเย็นขึ้นเรื่อยๆ
อืม คืนนี้พระจันทร์เต็มต้องระวังกันหน่อย เสียงเขาเหมือนคนก็ใช่
เวลาแล้วหรือ
ไม่ยังไม่ถึงยาม แต่เลือดมันเริ่มข้าไม่อาจกักไว้ได้อีกก็เช่นกัน ไปละ
เสือสมิงจริงๆ อย่าให้มันเห็นเราอยู่